สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวอุดรอีกแล้วค่ะมื้อนี้มีขนมเส้นเนาะจ้านี่ ใส่หอมเจียวราด ใส่หอมเจียวโรย แล้วก็ถั่วฝักยาวจ้า แล้วก็มีบักแตง อันนี้สิราดพริกป่นจักหน่อยเนาะจ้ะ ใส่พริกป่นจักหน่อย อันน้ำยาตีนไก่จ้ามื้อนี้ ลูกชิ้นตีนไก่ น้ำยาลาวคือเก่าจ้า เฮ็ดน้ำยาลาวมื้อนี้ลูกชิ้นตีนไก่น้ำยาลาว มาเด้อจ้าเด้อ กินนำกันจ้า แซ่บแซ่บ ตีนไก่เปื่อยๆเลยจ้า จ้ะ ชัดบ่กล้อง สีสันเป็นจั่งใด จัดจาน ลูกชิ้น ตีนไก่อะ โซ่ก่อน ว่าเป็นตาแซ่บปานใด อืม เห็นป่ะจ๊ะ โอ้ย น้ำลายแตก แซ่บแซ่บจ้ะ มาเด้อพี่น้อง กินมือเด้อจ้ะ ขออนุญาตกินมือเลย ลูกชิ้นปลา อืม กล้องมันเป็นจั่งใดจ้ะ มันชัดบ่ ตั้งกล้องไว้ไกลแน่นะ มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่กินแล้วแล้ว มื้อนี้พ่อใหญ่เรา ทอดปลา ทอดเนื้อปลา ชุบแป้งทอด เรียบร้อยไปแล้ว อืม ต้นหอมต้มใส่ อืม แซ่บๆ คือจังเป็นบุญบ้านเฮาคือจัง รสชาติน้ำยาข้าวปุ้นคือจังเฮ็ดยามงานบุญน่ะ งานบุญบ้านเฮาแหมจ้ะ ให้มันเลยรสชาติหอมน้ำปลา อืม อืม กินกับบักแตง ง่ายๆจ้ะ ผักก็กินเท่าที่มี มีผักหยังก็กินซ้ำนั่น อืม เอาอุดรหาของท้องถิ่น ที่มีอยู่เนี่ย มาค่อยดัดแปลงกินเอา ของบ้านเฮาน่ะ มันก็ต้องไปสั่ง สั่งเอานะจ๊ะ อืม แซ่บอีหลีเด้พี่น้อง อืม บ่ได้เว้าเล่น รสชาติคือยามเฮาเป็นบุญบ้านเฮานะ ข้าวปุ้นแต่ว่า โรยหอมเจียว ลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ โรยหอมเจียว แซ่บ กินทั้งมือทั้งช้อนอ่ะ ช้อนมันตักผักได้ อืม อย่าว่าจังซั่นจังซี่จ้ะ อย่าว่าผักบ่หลวงผักบ่หลายจังซั่นจังซี่มันมักไผมักมัน ยามกินข้าวปุ้น สาวอุดรมักกะหล่ำ กะหล่ำ กินกับขนมจีนมันหอม แล้วก็ต้องเป็นกะหล่ำมัน ช่วงนี้ ช่วงหน้าหนาวกะหล่ำบ่แซ่บ ช่วงหน้าหนาว อืม กะหล่ำมันแข็ง เป็นอีกแบบนึงบ่แม่นกะหล่ำคือบ้านเฮาอันนี้กะหล่ำคือบ้านเฮาเลย อืม แซ่บแบบ พ่อใหญ่แล้วนาง โทษนะจ้ะพ่อใหญ่แล้วนางอยู่ข้างนอก อืมลูกชิ้นปลา มึงนะ อืม มันต้มขนมจีนน้ำยา ใส่หอมหลายๆ มันยังแซ่บ อย่าประหยัดเครื่อง น้ำโซดาคือเก่าจ้า ประหยัดเครื่องมันบ่แซ่บ น้ำปลาแดก หูอยู่ว่ามันแพง เทลงหลายๆกระสันบ่แซ่บ อืมตีนไก่จ้ากระสันบ่เข้มข้น ตีนไก่ล่ะต้มให้มันเปื่อยๆ อืม มันถึงเข่าน้ำเข่าเนื้อ ถ้าเขาเฮ็ดถูก สมัยเป็นเด็กน้อย ว่าสมัยเป็นเด็กน้อยให้ฟัง <laughs> สมัยเป็นเด็กน้อยอ่ะ สาวหล่น ทอดไข่ โอ้ยแต่ผงชูรส ว่ามันแสบน้ำผงชูรส ทอดไข่แล้วกัน โห้ยแต่ผงชูรสลง จนเขาบ่กล้ากินน้ำ ตอนสาวอุดรเป็นเด็กน้อย สิกินเฮ็ดหยังกะช่างใส่แต่ผงชูรส คิดว่ามันนัวนำผงชูรสน่ะจ้ะก็ก็เลยใส่ ใหญ่มาก มาอยู่นี่แหละ ก็ติดผงชูรสก็กินแต่ผงชูรส บาดนี้ พอมาป่วย จังลดผงชูรสลง อืม ไอ้กินบ่ต้องคิดฮอดบ้านเด้จ้ะ ฮะสาวอุดรเฮ็ดเครื่องคือบ้านเฮาเลย อืม กินอันข้าวปุ้นยามงานบุญยามหยังน่ะกินกับบักแตง บักแตงบักถั่วกะหล่ำ อืม อืมก็ได้ สมัยเป็นเด็กน้อย กินดีสุดคือข้าวปุ้น ยามเพิ่นเป็นบุญเพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้น เฮ็ดข้าวปาก เฮ็ดขนมชั้น จะได้กินดีแน่ยามเพิ่นเป็นบุญ ตีนไก่จ้ะ อืม เปื่อย ต้มสองรอบมันจังเปื่อย รอบเดียวมันก็เปื่อยอยู่แต่ว่า สองรอบมันสิได้แบบ ได้ทีกว่า อืม อืม จับ กินข้าวปุ้นมักซดน้ำ ทำไมตะเกียบ อายุ สิบสาม สิบสามสิบสี่ ไปกินข้าวปุ้น ร้านแถวบ้านแหละจะเพิ่นขาย มันก็เฮ็ดน้ำกะทิ กับน้ำยาลาวเฮาเนี่ย ช่วงสมัยนั้นมันสิบบาท สมัยนั้น กินของเพิ่นซุมื้อซุมื้อเด้จ้ะ กินอยู่ร้านเพิ่นน่ะซุมื้อ เฮาสิมีก๋วยเตี๋ยว มีขนมหวาน ข้าวซองร่วมมิตร ขนมจีนนี่ประเทศแซ่บ น้ำยาลาว แซ่บคัก คือว่าถือข้อ ถือปากสาวอุดรเลยจ้ะ ตีนไก่ อืม เปื่อยละลายเลย บาดเนี่ย สาวอุดรไปกินซุมื้อ กินข้าวปุ้นเพราะว่าข้าวปุ้นมันถือกว่าหมู่ หันก๋วยเตี๋ยว ตอนนั้นสิบห้าหรือยี่สิบบาทแหละ สาวอุดรสิมากินข้าวปุ้นเซตก็สิกินนะของหวานห้าบาท ของหวานห้าบาทเพิ่นก็ใส่ให้ซุอย่างที่เฮาอยากจะใส่ นี่อัน ลูกชิปมี มะพร้าวสี่เหลี่ยมมี ข้าวรสซองมีอันแดงๆสาคูมีมีซุอย่าง มีเฉาก๊วย ใส่ป่นกันไป อืม เพิ่นสิขายก๋วยเตี๋ยว ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งตอนนั้นตำป่ากำลังฮิต อืม ตำป่าช่วง <coughs> ตำป่าจักบาท ยี่สิบบาทหรือสิบห้าบาท แซ่บหลาย ซุ่มกันนะ อยู่ไปอยู่มาโดนไปโดนมาเพิ่นก็สิขี้คร้านขายนั่นแหละ กลับไปบ้านอีกเทื่อนึงก่อน บ่เห็นเพิ่นขายละ อยากให้มีร้านค้า แบบนี้แหละ อยู่ในหมู่บ้าน จากร้านหนึ่ง ให้เขาเจ้าเฮ็ดขายอีก เวลาไปเที่ยวบ้าน จะได้ไปอุดหนุนเพิ่น อยากได้รสชาติแบบสมัย สมัยเป็นสาว กลับบ้านจะได้ไปอุดหนุนเพิ่น ว่าไม่ผู้ใดคิดสิเฮ็ดคือสมัยตะกี้บ่มันลำบากจ้ะ ค้าขาย ก็บ่เป็นอันที่ค้าสิขาย คนก็ซื้อกินบ่ดี สมัยตะกี้ บ่แม่นจั่งซั้นจั่งซี้เดะจ้ะ คันขาย มันบ่อึดหม้องซื้อ เขาก็แยกเขาก็ไปหาซื้อทางอื่นนำ คันขายแล้วก็บ่พากันซื้อกิน ผู้ขายมันก็อยู่บ่ได้ อืม คันขายแล้วซื้อกินอ่ะบ่เป็นหยัง ขายแล้วบ่ซื้อกินเพิ่นก็บ่ขายอยู่บ่ได้แม่ค้าก็อยู่บ่ได้ โอเคเด้อจ้ะสาวอุดรสิไปก่อน อิ่มแล้วจ้ะ ค่อยพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้ะ